มันก็ควรที่จะไม่สั่นเลยมันจะได้ขับตามถนนเรียบได้นะ
แต่นี่คือเราไปลุยมาไง
คือถามว่ามันช่วยได้100%ไหมมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าทางที่ดีก็เข้า car care ดีที่สุดแต่ว่ามันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าเราต้องขับรถกลับผมต้องขับรถกลับ
อันนี้ผมก็ไม่เดือดร้อนไงเพราะว่าของผมนี่คืออีกคันหนึ่งไม่ได้ลุยไง คุณจะ เออพอดีจบเลย เด็กเพียบเลย อือหือ
ไม่เด็กหรือเปล่า
เด็กเด็กเด็ก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงจอบบอก แป๊บนึง
เดี๋ยวขอขับเร็วเร็วๆแป๊บหนึ่งพอดีจะล้างล้อหน่อย
ตัวเล็กเดี๋ยวหลบแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ต่ายจะล้างล้อรถแป๊บนึง ครับ อาจจะมีน้ำกระเด็นบ้างนะ
เอาเลยครับเต็มที่เลยครับ
เต็มที่เลย โอ้ครับสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศนมๆแบบนี้นะบอกเลยว่าอันนี้สุดยอดมากน้องต้นครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เออเอาไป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 
รอบเดียวพอเดี๋ยวแม่งดักตี
แม่น้องก็จะอยู่ เดี๋ยวต้นไปจอดให้พี่ ฝั่งนู้นได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวพี่รอถ่ายคลิป
ฝั่งไหน
ฝั่งตรงข้ามไง
เดี๋ยวขออีกรอบนึงครับเดี๋ยวขอถ่ายคลิปอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อนเดี๋ยวจอดก่อน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ขอสัก 4-5 รอบได้ไหม
<laughs>
เอออย่าเพิ่งวิ่งตัดหน้ารถนะ <laughs> โอ้มีความสุขมากครับอ่ะ เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปรอถ่ายคลิปอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวน้องต้นจะมา เดี๋ยวพี่ ต้นเดี๋ยวต้นจอดเดี๋ยวพี่ต่ายรอฝั่งนี้
โอ้โหแม่งมอไซค์อยู่ตรงนี้ ได้แค่ครึ่งทางเดี๋ยวเบรกไม่อยู่
อ่ะเมื่อกี้มีการแจ้งน้องแล้วว่าอย่าเพิ่งวิ่งตัดหน้ารถนะเดี๋ยวรอดูรอดูรอดู เฮ้ยแต่ว่าเด็กเขาน่ารักจริงนะคือบรรยากาศอย่างนี้เราไม่เห็นมานานแล้วนะที่เด็กเล่นน้ำอะไรเงี้ย น้องต้นถอยไปคือเราบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งวิ่งตัดหน้ารถนะขอล้างสัก 2-3 รอบก่อน อย่าเพิ่งวิ่งออกมานะรอรถแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> อีกรอบอีกรอบ เอาง่ายๆแบบนี้ แป๊บหนึ่งนะไปต่ายถอยรถให้น้องต้นก่อน อ่ะ <laughs> มันเด็กชอบใจ ต้นระวังมีรถหลังมานะมีรถหลังมาถอยระวังระวัง ถอยระวังระวัง รถหลังนะรถหลัง มีรถหลังมีรถหลัง ขออนุญาตล้างล้อรถแป๊บหนึ่งครับ มาจากไหนครับเนี่ยฉีดยา ครับ ครับ รถถอยรถถอย อันนี้เหมือนเด็กน่าจะถูกใจ อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบไม่รู้จะออกหรือไม่ออกนะ เนี่ย รอดูมาก อีกรอบหนึ่ง ออกยัง อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งรถถอยรถถอย อันนี้คือบรรยากาศเขาดีมากเลยนะคือบรรยากาศอย่างเงี้ยคือเราไม่เห็นตั้งแต่สมัยโอ้ยตั้งนานแล้วตั้งแต่พี่ต่ายตอนนี้พี่ต่าย38แล้วเนี่ยคือไม่เห็นนานแล้วนะประมาณเนี้ย อันนี้กองเชียร์ไปอีกไปอีก โอ้ยับ อ่ะโอเคพอยัง พอยัง อ่ะโอเคขอบคุณนะครับ อันนี้พี่ต่ายกับน้องต้นก็ เรียบร้อยแล้วครับก็ล้างล้อรถเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่เข้ามาติดตามก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ